ว่าไม่ได้เนี่ยขายกันอยู่เดือดร้อนไหมคะเนี่ย เดือดร้อนกันหมด คุณลงอ่ะกรุณาดูด้วยว่าอะไรมันคือความจริง
ใช่ว่ามาเลย
ตรวจดูก่อนฟังดูก่อนไม่ใช่ว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยความเสียหายกับสมุทรปราการทั้งนั้นเลย นั้นเราต้องช่วยกันออกมาว่ามันไม่จริง มันเป็นแล้วก็ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอมาดูแลเราอย่างดีแม้แต่นี่น้องๆทุกคนยอมเหนื่อย เพื่อมาตรวจร่างกายให้แก่พวกเราเพราะเราเป็นบอกเลยถ้าจะให้ว่าประชาชนเขามั่นใจว่าทางเราปลอดภัยคุณต้องออกมาบริการอย่างนี้ นั้นพวกเราตบมือ ตบมือตบมือดังๆเลยให้กับน้องๆเขาจะได้มีความภูมิใจ
ความอึดอั้นตันใจ
โอ้โห
ของแม่ค้าในตลาดเนี่ยแหละ
สุดๆสุดๆเพราะเราค้าขายกันไม่ได้เนี่ยเดือดร้อนทุกคน
วันนี้สบายใจไหม
สบายใจ
สบาย
แล้วเราคิดว่าไม่มีการลามแล้ว นะไม่มีการลามแล้ว
ก็ขนาดไอ้ที่พบร้านที่พบต้นเหตุอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของร้านยังไม่โดนเลย
ไม่มี
ตรวจก็ไม่เจอตรวจทั้งบ้านเลย
ไม่เจอ ทางบ้านค่ะ
พี่อยู่ใกล้ๆพี่ก็ตรวจไม่เจอ
ไม่มีลูกน้องทั้งหมด ลูกน้องทั้งหมดและใกล้เคียงตรวจหมดไม่เป็นค่ะไม่มีใครเป็น
ของตลาดเหรอ
ค่ะ
ดูแลตลาดใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูก็แน่ใจเพราะว่าตรวจกันหมดแล้วพวกราชการแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่ออกมานะพวกคุณหมอและพวกน้องๆอ่ะ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ ผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ที่ติดเชื้อในกลุ่มที่ไม่มีอาการนะคะ ซึ่งอาจจะมีแอบแฝงอยู่โดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะ แล้วเราก็จะแยกกลุ่มนี้นะคะออกมาและค้น
ทำการคัดกรองนะครับเพราะว่า ทุกคนมีส่วนทั้งนั้นทั้งกันหมด ครับอันดับแรกก็คือต้องป้องกันตัวเองก่อน แล้วก็
เสื้อสีฟ้ามีผู้สีฟ้าสองคน เออเออ เออแมวเดินเข้ามาทางนี้เลย
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวตอนนี้ไม่ต้องกลัวเรา
มันเป็นอันนี้เลยอ่ะ